ชิดจอรอดูคืนนี้ส่งท้ายวาเลนไทน์ด้วยฉากมุ้งมิ้งของขุนไกลและดอกสร้อย ก็แหมผ่านทุกข์ผ่านโศกกันมาเยอะ พอมีจังหวะได้อยู่ด้วยกันสองต่อสองพี่ไกลก็ขอหวานหน่อยละครับ เอะอะจับมือเอะอะหอม โอ้โห ดูสายตาพี่ไกลซะก่อน ไม่รู้ว่าอินมาจากในชีวิตจริงเลยหรือเปล่านะครับเนี่ย พอสั่งคัดแล้วพี่นิวยังปากหวานไม่หยุด ชมน้องนาวต่อหน้าแบบนี้เขินระดับสิบเลยละครับ
งามขนาดเจ้างามบ่ล่ำบ่เหลือเนอะ อืมตัวเรื่องราวเนี่ยมันยังมีต่อไปว่าใครที่ทำอะไรไว้ได้รับผลกรรมตอบแทนยังไงอะไรเงี้ยครับ
นัดกันไว้เลยครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้สาปดอกสร้อยตอนจบ ผีกะจะอยู่หรือไป กด สามสิบห้า บันสะใจ หรือจะดู Facebook Live ก็สนุกได้ทุกที่ห้ามพลาดนะครับ